หนูรู้ไหมฟันจะหลุดเมื่อไหร่
ไม่รู้ค่ะ
จากนี่ SKT Dental Center นะ ได้รูปมาก็ นี่ลำดับการหลุดของฟันน้ำนมเริ่มตั้งแต่หกขวบเลย นะ ช่วงหก เจ็ด แปดเนี่ยก็คือสีหน้า ฟันสี่ซี่ข้างหน้าจะหลุดเลย นะ ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันก็มีลำดับขั้นของมัน นี่น้องรันหลุดไปแล้วซี่แรก ดีใจด้วยนะคะ
โอ้ยหนูน้องหน่อยอี้แล้วโอ้ยฟันหล่อแล้วนะคะ
อีกสองที่ก็เพิ่งเพิ่งโยกเมื่อวาน
อันไหนเชอี
ค่ะ
สองซี่
ข้างๆ
ไปล้างมือลูกล้างมือ
ซี่ที่สองก็หลุดกันมาติดๆ โอ้โห เร็วมากเลย หลุดทีหลุดทั้งแผง
เอ้ยมีมด
อะมดกินฟันเหรอ ไหน
มดมันไต่เข้าไป
มีกล่องเก็บฟันด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
มีอยู่สองซี่
อ่ะน้องรัน
ซี่ที่สองสวยกว่าและขาว
วันนั้นเอาฟันซี่แรกไว้ใต้หมอนเป็นไงมั่งนางฟ้าให้อะไรไหม
เขาอาจจะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เขาอาจจะต้องการยี่สิบซี่ก็ได้นะแม่
แล้วทำไงดี <laughs> เอาให้หมดปากใช่ไหมนางฟ้าถึงให้
เออ
วันนี้เราเอาไปก่อน
แต่หนูแย้มแย้มเอาแบบไม่ใส่กล่องแล้วเขาไว้ข้างใต้เขาได้เกงใน
ยิงเหรอ
จำได้ไหมที่หนูดู
เลือดหายไปแล้ว
มันมันแห้งหรอกกลายเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยว
ไปเก็บไว้หรอกนางฟ้าไม่ให้หรอก เอาไป
ไว้ใต้หมอนเหรอ
เอาไปไหนนะ
น้องยายให้สนุกแค่สอง
จะไว้ใต้หมอนแล้ววันนี้ เอาไป ไปลองไปไว้ดู
ไปฉี่ก่อน ยัง
คืนนี้จะได้ไหม เอาไว้ใต้หมอนแล้วนะ เอาอธิษฐานก่อน อธิษฐาน
ขอให้ได้ของเล่น
<laughs> โอเค ไปไว้ใต้หมอน โอเค นอน
ยังขอไปห้องน้ำก่อน
โอเค
อีกซี่ก็ตามมา สามซี่แล้ว โอ้โห รวดเร็วเลย
นางฟ้าให้อะไรยัง <laughs> ให้อะไรนางฟ้าให้อะไร ไฟหลุดกี่ซี่แล้วไหนดูหน่อยดิ อี
สาม
สามอีนี่อีอี โอ้โหเดี๋ยวนี้ดูดน้ำแบบว่าเอาหลอดเข้าไปในรูได้เลย
เคยเห็นเพื่อนทำ
<laughs> เป็นไงดีใจไหมได้ของขวัญจากนางฟ้า
ดีใจ
<laughs> เอาไปกินเลยนะลูกจะได้ฟันหลุดอีกซี่หนึ่ง
ฟันหลุดก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็แค่เอาทิชชู่มาซับเลือดออกบ้วนน้ำนะ บ้วนปากไปก็หายแล้ว ไม่เจ็บเลย ธรรมชาติก็สร้างมาดีนะ แบบตอนเด็กๆหลุดสี่ซี่หน้าใช่ไหม มันก็น่ารักน่ารักกันนะ พอเริ่มโตขึ้นโตขึ้นหลุดข้างในก็มองไม่เห็นแล้วก็สวยเหมือนเดิม